สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมก้องน้ำเมืองรอยนะครับ ท่านพี่ๆน้องๆ ปู่ย่าหลานอูรวเตเมอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ไปกดปุ่ม Super Thanks ใน YouTube และกดส่งใน Twitch หรือ Donate ที่มีเราได้จากลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ดูดวงเรื่องการงานกด 3 ดูดวงเรื่องการเมืองกดทักษิณ
ไปดูรายการแรกของเราในวันนี้กันครับดูกันว่าการล้างแค้นของโอเว่นนั้น น่าจะจบเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม
ไหนวะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เงินรางวัลของรางวัลและสปอนเซอร์ทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมุติเพื่อสร้างความสมจริงและไม่มีเจตนาแฝงโฆษณาพาณิชย์ บุคคลสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงไม่ได้มีเจตนาแอบอ้างเพื่อสร้างความเสียหายแต่อย่างใด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณคิดว่าผมคิดอะไรอยู่ครับ รายการที่จะท้าคุณเป็นคนช่างถาม ถามให้ได้คำตอบถามให้ได้ข้อมูลมากที่สุดในเวลาที่กำหนด ถ้าคุณสามารถทำได้ครับรับเงินรางวัลไปเลย500,000ทีพักจากลักซ์ครับ วันนี้มีผู้แข่งขัน2ท่านที่จะมาเล่นเกมกันในค่ำคืนนี้ ไม่แน่ครับเขาอาจจะได้รับเงินรางวัลกลับบ้าน คนละ 500,000 หรือภาษาง่าย1 ล้านจีพัก ต้องดูกันครับว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่ได้ครับ เริ่มต้นจากคนแรกกันดีกว่าครับขอเชิญคุณนนท์ณัฐภพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่ ไม่อยากเชื่อนะฮะวันนี้คุณมาอยู่ในบนเวทีนี้นะครับ
ครับผม
เราถามเรื่องง่ายๆก่อนดีกว่าว่า เรื่องความรู้ทั่วไปเนี่ยความรู้รอบตัวอะไรพวกนี้คุณพอ มีเยอะมากไหมครับ
ก็พอได้ครับคิดว่าก็พอมีอยู่บ้างครับ
พอมีอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้ว คุณคิดว่า เรื่อง คำตอบในหมวดไหน ถ้าคุณเจอปั๊บแล้วคิดว่าสบายแล้ว กินหมูแน่นอน
หมวดไหนเหรอคือผมไม่ได้ specific เป็นหมวดเป็นพิเศษอะไรแต่ว่า คือผมกลัวแค่ว่าเวลาเราไปทางใดทางหนึ่งแล้วถ้าเราไปผิดทางแล้วถลำลึกอ่ะ มันจะยาวเลย กลัวตรงนี้มากกว่า
อ๋อ กลัวเรื่องที่ว่าพอเราเจาะแล้วมันกลายเป็นข้อมูลที่มันดู เอ๊ะมันไปทางนั้นแล้วแล้วอยู่ดีมันมีข้อมูลหนึ่งโผล่มามันก็ไปอีกทางหนึ่งได้อะไรอย่างนี้กลัวอย่างนั้นเนาะ
อืมแล้วก็กลัวแบบว่าเราเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอะแต่จริงๆมันไม่ได้ใช่แต่แรกอะแล้วเราก็ไปผิดทางไปเลยอันนั้นก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม เออมันน่ากลัวจริงแหละ ทางนั้นผมถามอีกถามหนึ่งฮะ
ครับ
เงินรางวัล500,000คุณว่าวันนี้คุณจะได้กลับบ้านไปสักเท่าไหร่
โหผมไม่ได้กะเลยอะว่าจะเอากลับไปเท่าไหร่อะเอาเป็นว่าตามหน้างานครับผม
ตามหน้างานนะ
ครับ
ได้ครับ ผมต้องแจ้งกติกาให้คุณทราบกันก่อนนะครับว่าคุณมีตัวช่วยนะครับในการเล่นเกมนี้ ซึ่งเกมนี้นะครับคุณจะมีเวลาในการถามผม6นาทีด้วยกัน
ครับ
และผมจะให้ฟรีๆคุณก่อนเลย30วินาทีแรกในการถามกับผม และ 30วินาทีนั้นนั่นคือ30วินาทีในการตอบด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อครับ
ถ้า30วินาทีนี้คุณสามารถหาคำตอบได้รวดเร็วในกรอบเวลาที่ผมบอก ผมจะหยุดนาฬิกาตรงนั้นและคุณรับทันที500,000จีพัท
ครับ
แต่ถ้าเลย30วินาทีนี้เป็นต้นไป500,000ที่ว่าก็จะถูกลดลงตามเวลา
ครับผม
1นาทีแรกนะครับจะลดตั้งแต่500,000ไปจนถึง100,000
อืม
พอหลังนั้นอีก4นาทีจาก100,000ก็จะเหลือ10,000และนาทีสุดท้าย10,000จะเหลือเป็นศูนย์ ถ้าคุณยังหาคำตอบไม่ได้
ครับ
และถ้าคุณขอสิทธิ์ตอบและตอบผิดคุณจะถูกพักให้นาฬิกาลดเล่นถึง10วินาทีด้วยกันนะครับ
ครับผม โอ้ครับ
10วินาทีในช่วงเวลานั้นเยอะน้อยผมไม่รู้นะครับแต่คุณมีตัวช่วยตัวช่วยหนึ่ง
ครับผม อ่าฮะ
และมีสิทธิ์ใช้ได้ถึง2ครั้งครับกับการขอคิด คุณมีสิทธิ์ที่จะขอหยุดเวลาเพื่อนั่งคิดทบทวนกับตัวเองเป็นเวลา30วินาที แต่30ที่ว่านี้ ถามผมไม่ได้นะครับ
อ่าครับ
แต่ผมอาจจะช่วยทบทวนจากคำถามที่คุณถามมาอะไรอย่างนี้ให้
อ่า recap โอเค
อย่างพอ recap ได้ครับ โอเค ได้เวลาเลือกครับตอบที่จะเล่นในเกมนี้กันดีกว่าครับมีข้อ 1ข้อ2และข้อ3เลือกข้อไหนดีครับ
ครับผม ข้อหนึ่งครับ
เลือกข้อ1นะครับ ได้ ยังไม่บอกนะครับว่าคืออะไรแต่มีคำตอบอยู่ในนั้นชัวร์แน่นอนไม่มีการโกงไม่มีการมโนคำตอบเกิดขึ้นนะครับ พร้อมนะครับ
ครับ
ได้เวลาเล่นคุณคิดว่าผมคิดอะไรอยู่ครับ พร้อมไหมยัง
มาครับมา
มา คุณมีเวลา30 วินาทีในการถามผมนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มครับ
เป็นบุคคล
ไม่ใช่ครับ
สถานที่
ใช่ครับ
เป็นสถานที่อยู่ในประเทศไทย
ไม่ใช่ครับ
อยู่ที่เดียวในโลก
อยู่ที่เดียวในโลกครับ
อยู่ในยุโรป
ใช่ครับ
หอไอเฟล
ไม่ใช่ครับ
เป็นพระราชวังไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นสิ่งปลูกสร้างไหม
ไม่ใช่ครับ จับเวลาแล้วครับ
เป็นสถานที่ตามธรรมชาติใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรวะ
นั่นดีครับ
มันเป็นประเทศ
ไม่คุณ ไม่ใช่ชื่อประเทศครับ
มันเป็นชื่อเมือง
ถูกครับ
โอ้ยชี้ไปหาละอ่ะมันเป็นชื่อเมืองในประเทศฝรั่งเศส
เป็นชื่อเมือง ไม่ใช่ครับ
เป็นชื่อเมืองในอังกฤษ
ถูกครับ
อ้าว
เอาละ
เมืองนี้มีหอนาฬิกาหรือเปล่า
ไม่น่ามั้ง <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอา ชิบหายไม่ใช่ เมืองในอังกฤษเหรอถ้าไม่ใช่ลอนดอนถ้าไม่ใช่ลอนดอน
ไม่ใช่ลอนดอน
เฮ้ย หยุดเวลาครับหยุดเวลาหยุดเวลาขอหยุดเวลาครับขอหยุดเวลา
อยู่ล่ะโอเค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  เดี๋ยว
คือมันเป็นเมืองในอังกฤษแต่มันไม่ใช่ลอนดอน
เดี๋ยว
แล้วมันจะเป็นเมืองไหนได้วะ
ผมบอกคุณอย่างนี้ มันเป็นชื่อเมืองในอังกฤษชื่อเนี่ย common ยังไงทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอน แต่ปัญหาคือคำตอบผมอาจจะไม่ใช่ชื่อเมืองก็ได้
อ้าว อ๋อเดี๋ยวลองดู
เอาลองดูนะ อ๋อนี่ผมใบ้นะครับเหมือนผมจะแจกตังค์นะ
ครับ ครับ
ไปต่อครับ
เกี่ยวข้องกับทีมฟุตบอลหรือเปล่า
ใช่ครับ
สัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลนั่นแหละเป็นผี
ไม่ใช่ครับ
เป็นนก
ใช่ครับ
ตอบครับลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลถูกครับ
เอ๊
เรียบร้อยครับ
วู้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับแพ้3นัดติดครับเรียบร้อยครับ
เอ๊ะอ้าว
เออเอา จากไหนล่ะ เอาแล้วคำตอบคือลิเวอร์พูลครับ
โว้
สุดยอดครับสุดยอด scope ไว้คุณไปสถานที่แล้วพอโยงไปหลายที่ปั๊บเนี่ย เป็นคนช่างถามที่ดีมากนะครับถามเยอะถามเร็ว ไม่มีช่วงเวลา stun เท่าไหร่นะครับ และวันนี้คุณได้รับกลับมาจาก สบู่อาบน้ำลักซ์ 127,969 จีพักครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เกมไวครับรายการเราเกมไวครับและขอบคุณคุณนนท์ที่มาร่วมสนุกกับรายการเราครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้ รายการเราไวครับ เล่นไวแจกไวไม่มีที่ไหนในโลกละ127,000นี่เยอะนะครับ ไปนะคนแรก เหลืออีกคนหนึ่ง ดูกันดีกว่าว่าเขาจะได้หรือไม่ได้ครับ ขอเชิญครับ การแก้แค้น ของเขาโอเว่นอาริเทพพฤกษาลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญประจำท่านครับ
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้ว คุณ ครั้งที่แล้วคุณพลาดอะไรนะฮะ
พิซซ่าฮะพิซซ่าฮัทอยู่ในนั้นนะฮะ
ก็มันอยู่ ก็คุณบอกเป็นพิซซ่า คุณบอกเป็นกล่อง แล้วกล่องพิซซ่าอยู่ในพิซซ่าฮัทไหมฮะ
ครับ
ครับ วันนี้คุณมาแก้แค้นอีกรอบใช่ไหม
ไม่ ใช่ครับวันนี้ผมมาแก้แค้นอีกรอบหนึงครับ
คุณมาแก้แค้นอีกรอบนะครับ ถ้างั้น เอาเลยไหม หรือว่าจะเตรียมตัวเตรียมใจอะไรก่อนไหม
ครู่นะครับ โอเคครับพร้อมครับ
จะเตรียมตัวเตรียมใจหรือว่าเราจะเริ่มเลย
มาไม่มีอะไรต้องเสี่ยงไม่มีอะไรต้องเสียครับมาพร้อมครับ
พร้อมนะครับ ผมให้คุณเลือกครับข้อ2หรือข้อ3ครับ
ครับ ผมชอบอะไรกลางๆครับเบอร์สองฮะ
เบอร์2นะครับ ผมขอดูคำตอบสักครู่หนึ่งนะฮะ เบอร์2นะฮะ โอเค ผมคิดว่าคุณรู้จักเขา คุณรู้จักสิ่งนี้
ครับ
แต่มันคืออะไรกัน พร้อมยัง
พร้อมครับ
คุณคิดว่าผมคิดอะไรอยู่ครับ 30 วินะ
ครับ
เริ่มถามครับ
สิ่งของใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อยู่ในเรา ละแวกเป็นอยู่ในไทยใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ แต่เคยมาไทยครับ
ต่างประ อยู่แถวยุโรปใช่หรือไม่
เคยอยู่ยุโรปครับ
ชิบหายแล้ว อยู่ในวงการบันเทิงใช่หรือไม่
เชิงว่าใช่ครับ
ปัจจุบันเขาอยู่อเมริกาใช่หรือไม่
ใช่ครับจับเวลานะครับ
เป็นนักมวยปล้ำใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เป็นนักร้องใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เป็นนักแสดงใช่หรือไม่
ถ้าเป็นนักแสดงนับว่าใช่ครับ
เคยมาถ่ายที่ไทยหนังว่าผลงานของเขาเคยมาถ่ายที่ไทยใช่หรือไม่
ผลงานเคยถ่ายที่ไทยครับ
วินดีเซล
ไม่ใช่ครับหยุด10 วินาทีครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปต่อครับ
เดี๋ยวนะ อเมริกา ขอคิดครับแป๊บนึงครับ
ขอคิดครับ ผมบอกว่าเค
อเมริกา
ยอยู่ยุโรปตอนนี้อยู่อเมริกา
นักแสดง
เป็นนักแสดงนับว่าใช่
นักแสดง
แสดงนับว่าใช่นะ
อยู่อเมริกาเป็นนักแสดงผลงานเขาเคยมาถ่ายที่ไทย
ถูกต้อง ผลงานเขาเคยถ่ายที่ไทยครับ ผมว่าถ้าคุณรู้จักเขาเขาเคยถ่ายที่ไทยแน่นอน มีคนแอปพูฟผมแน่นอนครับเรื่องนี้ไปต่อครับ
เกิดที่ไทยใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ โอ้โอ้เดี๋ยวนะ
ใครเนาะ
ไอชิบหายใครวะเดี๋ยวนะ
ใคร คน
คนคนนี้เขาเป็นนักแสดงเขาบอกว่าใช่อยู่แล้วเดี๋ยวนะ อ่า
อ่ะแป๊บนึงนะครับผมว่ามีปัญหาเล็กน้อยฮะ
คน ครับ
โอเค ใช่ครับนาฬิกาผมอยู่ดีๆมันก็ลดลงเร็วผิดปกติฮะสักครู่ฮะ แต่ละฟิปีแต่ละฟิปี
เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ในหัวไม่มีอะไรเลยนอกจาก คือที่แรกอะที่ผมถามไปว่าเขาเกิดไทยหรือเปล่าเพราะว่าผมว่าเล็งไว้คนหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าพอไม่ใช่ปุ๊บก็คือต้องตัดทิ้ง
ถ้างั้นผมจะใช้วิธีการกดไปเรื่อยๆนะฮะ
เดี๋ยวนะ
โอเคดีครับ
ไม่เคยเป็นนักมวยปล้ำ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย ไอ้ใครวะ
ใครอ่ะ เดี๋ยวเอางี้ผมว่าเดี๋ยว เรามีอีกไฟล์หนึ่งนะครับไว้เล่น100,000เลยก็ได้เพราะตอนนี้500,000ไป100,000นี่คุณลดละ
ครับผม
โอฮานะครับผมลบไปแล้ว
โอ้ไม่นะโอ้
โอ๊ย อะไรครับ
โอ้ดูทรงผมว่าน่าจะอิบอายเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยเลย
อะไรครับ ทำไมอ่ะ
<laughs> นึกคือหัวไม่ออก
เอาแล้วครับ ทำไมนึกไม่ออกครับ ต้องนึกดีๆนะครับ ถือว่าเหลือ50,000เลยแล้วกันนะ พร้อมไปต่อยังฮะเราจะกลับเข้าสู่ PowerPoint เก่าอีกรอบนะฮะ PowerPoint ที่คุณคุ้นเคยไปต่อครับ
อ่าเป็นนักแสดงอยู่อเมริกา ครับตอนนี้คือในหัวผมวิงวิงอยู่ครับ
นะฮะ
อ่า
ใครอ่ะ
โอ้อันนี้ชิบหายอันนี้หายนะของแท้เลยฮะชิบหายแล้ว
คุณ ต้องถามเยอะๆครับถามเยอะๆก่อนครับ
เออ อ่าเป็นเคยเป็นนายกใช่หรือไม่
ไม่เคยครับโอ้โหถ้าคนนี้เป็นนายกประเทศกูเป็น
ไอ
ประเทศกู happy เลย
เดี๋ยวนะ คนคนนี้เขาเคยเล่นบทฮีโร่ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเล่นบทฮีโร่
ผมบอกเลยนะถ้าคนนี้เป็นนายกนะครับ ประเทศนั้น happy
ร้องเพลงไหมครับเขาคนนี้เป็นนักร้องไหมเคยร้องเพลงไหม
ไม่ เคย ผมเคยเห็นเขาร้องเพลงครับ
เคยเห็นเขาร้องเพลง
แต่เขาไม่ใช่นักร้องครับ
เป็นพิธีกรเลทโชว์ใช่หรือไม่
ไม่ครับ นึกดีๆครับ เขาเคย
เคยเล่นหนังฟอร์มยักษ์ใช่หรือไม่
ผมจำไม่ได้ครับแต่ไม่น่าเคยครับ
ไม่น่าเคย
ต้องเร็วนะครับเหลือ28,000ครับ
ผมย้อนถามเมื่อกี้ดีกว่าเขาเป็นพิธีกรในรายการเกมโชว์ใช่ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยโอเค อ่า อะไรวะ เดี๋ยวนะในหัว
คุณต้องนึกดีๆคุณต้องนึกดีเขาเคยอยู่ยุโรปนะครับเคยอยู่ยุโรปและหลังจาก
ไม่เคย เคย
และปัจจุบันเขาอยู่อเมริกา นะ
ปัจจุบันอยู่อเมริกา
เคยอยู่ยุโรปและอยู่อเมริกาเขานั้นจริงๆแล้วตัว คำตอบของเราเนี่ย ก็เป็นชื่อ ตัวละครที่เขาได้รับบทตรงนี้ด้วย แต่เราชื่อตรงนี้เพราะว่า common กว่า
โอ้
คุณ
เดี๋ยวนะ
คุณลืมถามอะไรจากเรื่องบทคนหรือเปล่าครับ
คนนี้เนี่ยเขาได้รับบทเป็นพระเอกใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เขาได้รับบท แสดงเป็นรับบทเป็นนางเอกใช่เปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับ อย่าไปสนเรื่องนั้นครับเหลือ9,000 ครับ
มึงใครเนี่ย
เหลือ 9,000เขา
ชิบหาย
ผมว่าคุณรู้จักเขาผมว่าคุณรู้จักเขา
เดี๋ยวนะ รู้ ใครเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะวันนึงผม
โอ้ย แล้ว
อะไร
เอาผมอยู่รายการให้เฮ้ยใจเย็น
อ่า อาล่ะ
เดี๋ยวเอาผมหยุดให้ผมหยุดให้ผมหยุดให้
อ่ะ
พี่ผมใจดีนะ
คุณ ใครบอกว่าแวนกิจสกรนะครับ ที่พาที่ผ่านคนเดียวนะครับไม่จริงนะตอนนี้คือเริ่มแล้วนะฮะ
เริ่มแล้วใจเย็นใจเย็นคุณต้องนึกดีๆ ตอนนี้5,000ที่ผมจะหยุดเวลาให้คุณเลยนะ
ครับ
ผมจะใบ้คุณนะครับ
ครับ
คนนี้มีเชื้อสายเอเชียครับ คนนี้มีเชื้อสายเอเชียจริงๆบท จริงๆที่อาชีพหลักเขาไม่ใช่นักแสดง
เป็นเดี๋ยวนะผมเริ่มถามได้เลยไหมฮะ
คุณจะเริ่มถามไหมล่ะถ้าเริ่มถามผมจับเวลาเลย
มีวลี มีวลีประจำตัวใช่หรือ
อย่าเอา พร้อมแล้วไปครับ
มีวลีประจำมีวลีประจำตัวใช่หรือไม่
มีครับ
ชอบใส่เสื้อสีส้มใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อังเคิลโรเจอร์ใช่หรือไม่
ถูกครับ
เย้
เอา
เรียบร้อยครับ
ให้ ฟุยโอ
เรียบร้อยครับ และ คำตอบของเราก็คืออังเคิลโรเจอร์
เอาอย่างน้อยผมก็ไม่ศูนย์ญาติ
ดีใจนะครับ
ชาติ
ไอ้เหี้ยแต่จริงๆมึงควรจะสูญแล้วแต่กูหยุดเวลาให้มึง แต่ดีใจนะครับตอบถูกครับ ใช่ครับอังเคิลโรเจอร์อยู่อังกฤษมาก่อนครับตอนที่แกทำ YouTube นะครับ แล้วสุดท้ายก็ย้ายมาอยู่อเมริกาในปัจจุบัน อาชีพหลักของเขาคือ Stand Up Comedy นะครับและยูทูบเบอร์ ส่วนที่บอกว่านักแสดง Uncle Roger จริงๆคือ ตัวละครสมบูรณ์นะครับเพราะชื่อแกจริงๆคือไนโจนะครับไนโจเอิง นะครับ
ครับ
ถูกต้องครับดีใจกับคุณโอเว่นอภิเทพครับ เมื่อกี้คุณนนท์ได้เป็นแสนคุณโอเว่นรับกลับมาไป
ครับ
2,900 ครับ
เย
ไม่เป็น้ไรครับ
2,900เย
ขอบคุณค้รับ
ดีใจด้วยครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ จบไปแล้ว2คนครับ ก็นั่นแหละครับเงินรางวัลของเรานะครับแจกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับจาก 500,000 จาก 100,000 ที่ควรจะแจกเป็น 500,000 วันนี้ก็กลับบ้านไปแสนกว่าตีพักเลยครับรวม2คน ที่เงินส่วนใหญ่เป็นของคุณนนท์ด้วยซ้ำนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับคุณคิดว่าผมคิดอะไรอยู่ครับ ประจำเดือนคู่ในสล็อตวันอาทิตย์ที่1รายการแรกนะครับ ใครที่จะเป็นคนกล้าถามอย่างนี้ และได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปก้อนใหญ่ ต้องติดตามกันชมครับขอบคุณสปอนเซอร์เยอะมากมายและลูกผู้ใหญ่ใจดีครับ สบู่อาบน้ำหลัก พบกันใหม่ข้างหน้าครับ คุณคิดว่าผมคิดอะไรอยู่สวัสดีครับ ไม่ใช่
ขอขอบคุณเอื้อจันทิพย์สวรรค์บดินทร์ถิ่นเชียงราย GJ Amateur Graphic Design สติ๊กเกอร์ลายเจพัท1และ 2 สุรพันธ์บันเทิงเข้าท่า Entertainment Matters และคนสมัครซับ Twitch กับ YouTube Membership ด้วยครับ